อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาวน้อยหน้ามนคนหน้าใส อำเภอแวงใหญ่ บ้านใหม่นาเพียง ยายวิซันเดย์มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ เมนูของเฮาสิเป็นนึ่งปลาค่ะพี่น้องนะคะ ปลาค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักค่ะพี่น้อง ผักอันนี้ดอกบัก เอิ้นหยังก็ ดอกอีหยังเนาะ <laughs> นี่ไหมค่ะ ที่เฮาแกงไหม ดอกผักอีฮุมพี่น้องนะคะ ดอกผักอีฮุมนะคะ แล้วก็สิเป็นยอดแค ดอกแค ใบชูรสค่ะ ผักชะยาค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ เฮาก็สิล้างผักแล้วก็สิใส่นี่เลยนะคะ อันดับแรก เฮาสิขอใส่เป็นบักเขือก่อนก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ ไป สุไฟเข้าเตา ใส่บักเขือค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เฮาสิใส่เป็นผักชะยาอันดับสองค่ะพี่น้อง ดอกแคนี่เฮาก็ต้องมาแกะ เอาไส้มันออกก่อนเด้อค่ะ มันขม ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ตอนนั้นก็สิเป็นยอดมันค่ะ ยอดแคนะคะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ก้างตุลึงตุลิงใส่ลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ นะคะ อันนี้ขออนุญาตแกะไส้มันออกก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามันเห็นมันขมนะคะ ดอกแคไส้มัน เห็นปะนะคะ พี่น้อง ขออนุญาตแกะแป๊บนึงค่ะพี่น้อง แล้วเราก็เอา <coughs> เบิ่งในเตานะคะ ในหวดดอกแคถิ่มลงใส่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่มแล้วนะคะ อันดับต่อไปฉันสิใส่ปลาเด้อค่ะพี่น้อง ปลาพร้อมหัวขิงไคเนาะ หัวขิงไคลองก่อนจักหน่อยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ เฮาก็สิใส่ปลาลงไปค่ะ เหยียบแล้วๆลงไปค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยนะคะ ดอกผักอีฮุมค่ะพี่น้อง ดอกผักดอกมะรุม เห็นบ่ ดอกผักอีฮุม เป็นสมุนไพรเป็นยาพร้อม ระบายถ่ายดีนะคะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง โปะลงไปเลย มากินผักค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเฮาก็สิไปคั่ว คั่วบักพริกนะคะ บักพริกแห้ง แล้วก็สิตำแจ่วค่ะพี่น้อง แค่นี้ละค่ะ เก๋ๆไกลๆ ปิดฝาค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้รอให้สุกอย่างเดียวนะคะ แม่ฉันนั่งเล่นอยู่ทางพุ้นนะคะ นั่งหน้าบ้าน อ้าว เห็นแม่ฉันบ่จ๊ะ ส่วนหญิงก็จะขอจุไฟใส่เตานะคะ เฝ้านึ่งปลาค่ะพี่น้อง รอเบิ่งตอนสุกค่ะพี่น้องค่ะนะคะ แล้วก็สิบักพริกผงนะคะ อยากให้หอมๆ ก็จะบักพริกแห้งมาคั่ว แล้วก็สิตำจักหน่อย บีบบักกอกใส่ ใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วพริกผงปลาแดกบักกอกค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อจ้า